สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจนะครับวันนี้เรามาอยู่ในโหมดวอลเลย์บอลอีกครั้งหนึ่งครับช่วงหัวค่ำนะครับสาวกฟุตบอลไทยย้อนกลับไปดูได้นะครับคลิปวิเคราะห์พูดคุยของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนนัดแรกเปิดขึ้นแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเธอด้วยและก็วอลเลย์บอลหญิงครับชิงแชมป์อาเซียนซีวีลีกสัปดาห์ที่2กำลังจะปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับการต่อสู้ที่ดุเดือดครับโดยเฉพาะสัปดาห์นี้สปอตไลท์ฉายไปเต็มๆที่คู่ไทยกับเวียดนามครับเรียกว่าโกธาอย่างแน่นอนสำหรับ VN นะครับโดยไทยฮะจะเริ่มต้นในวันที่8สิงหาคม 16 นาฬิกาเราจะเจอกับอินโดนีเซียนะครับและก็วันที่9สิงหาคมนะครับ 16 นาฬิกาเราเจอกับฟิลิปปินส์และในวันที่10สิงหาคมเนี่ยฮะบิ๊กแมตช์สำคัญไทยเจอกับเวียดนามนะครับซึ่งเป็นคู่กรณีอยู่นะตอนนี้นะครับเมื่อคืนเราทำคอมเมนต์ไปนะฮะคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่กล่าวถึงพิมพิชยานะฮะตอนแรกมันก็ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่นะฮะก็ประณามว่าไทยเนี่ยมีรอยยิ้มปลอมๆนะวัฒนธรรมปลอมๆยิ้มธุรกิจยิ้มอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยนะแล้วก็สาบพิมพิชยาเยอะเลยนะครับและล่าสุดมันก็ลามไปถึงการขู่ทำร้ายจนได้ซึ่งเราไม่รู้หรอกสถานการณ์เบื้องหน้าแต่นี่ครับเป็นสิ่งที่ทางผู้จัดควรรับเรื่องแล้วก็สอดส่องดูแลให้ดีนะครับเราพูดกันได้ฮะในเกมเราดราม่ากันได้แต่ว่าพูดสิ่งนี้ออกมาของแฟนเวียดนามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายครับต้องประณามการกระทำแบบนั้นในกรณีควีนบีมกับตู้เย็นเนี่ยนะครับถูกกล่าวขานนะครับไม่ใช่แค่อยู่กับเวียดนามกับไทยเท่านั้นมันรวมถึงการกล่าวขานไปยังแฟนวอลเลย์บอลชาวอาเซียนนะครับมากมายที่กล่าวถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะกับฟิลิปปินส์เนี่ยก็ต่างพูดถึงเรื่องนี้เช่นกันกับประเด็นขัดแย้งนะที่ทวีคูณความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆบนอินสตาแกรมของพิมพิชยาก๊กรัมแฟนชาวฟิลิปปินส์ครับได้ออกมาพูดถึง2แง่มุมครับมุมหนึ่งนะครับเชียร์ควีนบีมเต็มที่อีกมุมหนึ่งก็วิจารณ์ควีนบีมนะฮะนี่ฮะอย่าเถียงเลยสาวน้อยเธอยังเป็นบุคคลสาธารณะอยู่เลยประเทศของคุณคือประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศแห่ง LGBTQ อยู่เลยทัศนคติของเธอไม่เป็นมืออาชีพเนี่ยฝ่ายวิจารณ์ควีนบีมฮะเม้นต่อมาก็เลยบอกว่าฮ่านักกีฬาคนไหนก็ต้องแปลกใจกับตู้เย็นอยู่แล้วทำไมไม่ตรวจเพศล่ะความคิดเห็นต่อมาครับของชาวปินฮะบอกว่าเธอเหมือนเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในกองไฟเลยแบบนี้เนี่ยความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าถูกต้องแล้วปรบมือให้บีมนะที่ตอบกลับไปแบบนั้นไม่ได้รังแกใครแต่พวก VN ยังบอกว่าเขาเป็นผู้ชายเลยนี่ฮะฉันเคยเจอเหตุการณ์เตือนใจจากแมงกะแนงของอินโดนีเซียมาก่อนเหมือนกันหวังว่าตู้เย็นของเวียดนามจะเปิดใจตรวจเพศสภาพความคิดเห็นต่อมาครับแต่บิดเตียนเนี่ยมีสิ่งนี้นะฮะวงกลมไว้ให้ฮะสมัยโบราณนะ ที่บิดเตียนเล่นนะฮะมีอาจูราโฮฮะนี่ฮะความคิดเห็นต่อมาของชาวปินครับบอกว่าหลายคนยังไม่เข้าใจว่าประเด็นนี้สาเหตุทั้งหมดมาจากอะไรเธอทำอะไร ถึงจะต้องโดนลงโทษจากสิ่งนี้ เวียดนามเริ่มก่อนไม่ใช่หรือ ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าภาพหน้าจอดูเหมือนแตะพื้น บางมุมอาจจะดูหลอกตา กรรมการกลับทำให้สถานการณ์เนี่ยมันแย่ลงในการพลิกคำตัดสิน ฉันเดาว่ามีเหตุผลที่แฟนเวียดนามอาจจะโกรธได้ แต่นั่นไม่หมายความว่าพวกเขาจะไปโจมตีใน IG เธอได้นะ นี่ฮะความเห็นแบบกลางๆเลยนะของฟิลิปปินส์ครับด่าก็เยอะเห็นด้วยกับควีนบีมก็แยะ ก็ไม่อาจจะถูกใจใครไปได้ทั้งหมดของสื่ออินโดก็มีวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะบอกว่าประเด็นทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเพราะว่าแฟนๆที่ตามไปตอแยพิมพิชยาแต่พิมพิชยาก็ไม่ควรที่จะพูดแบบนั้นนะครับมันกระทบหลายด้านแต่ณวินาทีนี้นะครับตามรายงานของสื่ออินโดบอกว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย AVC ได้ยื่นรายงานต่อ FIVB ซึ่งเป็นองค์กรกำกับดูแลวอลเลย์บอลระดับโลกเกี่ยวกับสถานะของบิดเจือนแต่ว่าอย่างไรก็ตาม AVC ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้รวมถึงการจัดการทำการทดสอบเพศซึ่งอำนาจในการดำเนินการดังกล่าวเป็นของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลไม่น่าแปลกใจเลยถ้านี่จะเป็นไฮไลท์ของซีวีลีกในเลกที่2ไทยเจอกับเวียดนามนะครับอันนี้อินโดรอดูอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวก็มันมีข้อบังคับอยู่นะจะไปตรวจเลยก็เดี๋ยวขัดต่อหลักโน่นหลักนี่นะครับอย่างที่สื่ออินโดบอกครับ AVC ก็คงยื่นตรวจไปแล้วอยู่ที่ว่าเขาจะจัดการยังไงเดี๋ยวเวียดนามก็ได้แข่งในชิงแชมป์โลกนะครับอาจจะมีการ test กันหรือเปล่าอันนี้ต้องดูซึ่งหลายอย่างมันก็น่าสงสัยนะครับล่าสุดก็ไปเห็นหนวดเขาของเจ้าตู้แล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะฮะเขาหล่อเขางามโกนไม่หมดก็คงจะต้องตรวจให้จบๆไปนะภาพไวรัลมันก็ชัดซึ่งวันนี้เองเราเดินทางไปที่เวียดนามนะครับก็มีการให้สัมภาษณ์โดยโค้ชออสบอกว่าได้มีการเตรียมทีมนะครับในสัปดาห์ที่ 2 ทุกคนพร้อมดีขึ้นมากโดยเฉพาะบุ๋มบิ๋มชัชชุออนนะครับร่างกายดีขึ้นมาเดือนกว่าๆตั้งแต่ก่อนไปอเมริกาเราต้องตรวจสอบความพร้อมอีกครั้งก่อนลงแข่งไก่ก็ดีขึ้นอาจจะมียูฟ่านะที่ได้รับอาการบาดเจ็บเกิดอุบัติเหตุระหว่างเก็บของตอนกลางคืนคุณหมอก็เย็บนะฮะนิ้วที่บาดเจ็บแล้วก็แจ้งว่าอาจจะต้องพัก 2-3 วันนอกนั้นก็ไม่มีใครเจ็บป่วยเลยการฟื้นฟูร่างกายสมรรถภาพทางร่างกายดียังคงเน้นเรื่องความแข็งแรงนะฮะพละกำลังและก็ประสิทธิภาพในการรับเสิร์ฟเป้าหมายนี่ก็คืออย่างเดียวนะเป็นผู้นำโซนอาเซียนต้องให้นักกีฬามีความเชื่อมั่นในความสำเร็จเพื่อใช้แข่งขันในชิงแชมป์โลกต้องเอาชนะทุกทีมและมุ่งมั่นที่จะทำให้การแข่งขันครั้งนี้มีคุณค่าและความหมายซึ่งนอกจากโค้ชออสแล้วนะฮะสื่อก็อยากจะสัมภาษณ์นะครับในกรณีโซเชียลของพิมพิชยาแต่ว่าครั้งนี้ไม่สะดวกในการให้สัมภาษณ์ครับเดี๋ยวจะมีการปั่นกันต่อลามไปถึงสื่อเวียดนามเดี๋ยวจะไปเป็นประเด็นนะฮะพูดแล้วก็จี้จุดมาที่พิมพิชยาให้มันเดือดยิ่งขึ้นโค้ชออสก็เลยชอบมากเลยจับมือนะฮะผมชอบบริบทนี้จับมือผู้เล่นอย่างพิมพิชยาแล้วก็เดินไปด้วยกันนะเพื่อส่งกำลังใจไม่ว่าเสียงรอบข้างจะเป็นยังไงนะฮะขอให้ก้าวข้ามผ่านและเดินหน้าต่อไปพิมพิชก็ได้รับความอบอุ่นจากโค้ชออสในครั้งนี้นะครับเป็นโมเมนต์ซึ้งๆนะครับครอบครัววอลเลย์บอลไทยซึ่งเรื่องนี้เวียดนามต่างแสดงความไม่พอใจนะฮะบอกว่าโค้ชออสเนี่ยไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปสัมภาษณ์ภาพของโค้ชออสจับมือพิมพิชยาแน่นไม่ยอมให้สื่อเข้าใกล้แถมยังได้รับคำชมจากแฟนๆในประเทศนี้อย่างมากเช่นกันก็เอามาแซะฮะบอกว่าเราทำตัวเหมือนเป็นเหยื่อ ดูหน้าแล้วโกรธมากภาวนาให้สัปดาห์ที่2แพ้นะฮะมาเวียดนามยังไงก็ขอให้บริษัทรัฐเอกชนถามว่าเธอมีปัญหาอะไรกับบิดเตือนหรือเปล่าบางคนก็ว่าโค้ชฉลาดมากนะฮะก็โอเคใช่นะโค้ชอ๊อตไม่ยอมให้มันเป็นประเด็นอีกแน่จบแล้วก็คือจบนะฮะแล้วไปที่นั่นผู้เล่นเราก็ไม่ได้วิตกนะก็มั่นใจอย่างเพียวเนี่ยเพียวก็บอกว่ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องอารมณ์ของเกมนะเช่นการ challenge บอกว่าเราเล่นไม่แฟร์กัปตันทีมชาติไทยก็บอกว่าก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับกระแสดราม่าหรือความปลอดภัยเชื่อว่าผู้จัดและฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะดูแลนักกีฬาอย่างดีที่สุดไม่กังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยเช่นเจ้าหน้าที่จะรักษาความปลอดภัยให้เราเป็นอย่างดีผ่านเวทีโลกมามากมายนะฮะผ่านประสบการณ์มาเรื่องแค่นี้เราผ่านได้ปัญหาที่เกิดขึ้นภายนอกเรื่องแบบนี้นะครับเราต้องรวบรวมเรื่องของจิตใจด้วยเพราะว่าอาจจะส่งปัญหาทางด้านจิตใจด้วยนะผ่านเสียงกดดันก็จริงนะครับเคยผ่านมาก็จริงแต่ว่าครั้งนี้มันอาจจะแตกต่างไปจากทุกครั้งหวังว่าผู้ดูแลด้านจิตวิทยานะครับก็จะดูแลเรื่องนี้ด้วยส่วนอีกคนที่ไปอย่างบุ๋มบิ๋มเนี่ยพูดแล้วนะครับว่าร่างกายของเธอ 99.99% เหลือแค่เร่งสร้างกล้ามเนื้อให้กลับมาเหมือนเดิมสนาม2เหมือนเดิมครับเธอต้องการแชมป์นะเธอมาครั้งนี้เพื่อที่จะเสริมกำลังให้ทีมได้แกร่งขึ้นนะอาวุธเราก็หลากหลายน้องไก่ชัชชุออนพี่ดาวกติกาถือว่าพร้อมอ่ะคือถ้าแพ้ก็ต้องยอมรับตรงจุดนั้นเหมือนกันนะครับเพราะชุดเราเต็มจริงๆแล้วส่วนของเหงียนทางโค้ชก็มั่นใจนะพูดไปแล้วและก็ไม่กลัวหน้าแหกแกบอกแกรับประกันว่าจะเอาชนะไทยได้คือถ้าแพ้กันก็แหกกันข้างหนึ่งอะนะครับฉะนั้นไทยกับเวียดนามสนาม2เดือดแน่คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะจ๊ะผมสิบ่ลืมบุญคุณเลยกดแน่แน่อาจารย์